โอ้
ไอ้เนี่ยทำไรอะพี่
เอ้ย ไร
ดูเว็บโป้เปล่าเนี่ย
กำลังเต้น บ้าเว็บโป๊อะไรโป๊อะไรจะมานั่งไปยืนเต้นอย่างนี้นี่เพลงเกาหลีดูเอ้ยอย่าเพิ่งนั่งดิมาเต้นด้วยกันก่อนนี่เต้นเนี่ยจะเอ้ย
น่น่น่ แน่ ใช่เปล่า
จะ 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 อย่า เอ้ยเต้นเยอะดิโห พอเหอะพอเหอะไม่ใช่หมอลำเกาหลีชัดๆเลย
หมอลำผมนึกว่าหมอลำ
เต้นเป็นหมอลำเลยโอ้โหไม่ได้เรื่องเลยนี่เห็นไหมน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย
จำงั้นเลยนะพี่
ใช่ใช่ใช่
แล้วพี่ไปโหลดมาจากที่ไหนอะพี่
ดู เฮ้ย โหลดมาในเว็บไงมีตั้งเยอะตั้งแยะให้เลือก
เหรอ
เออใช่ใช่ใช่มีตั้งหลายเรื่องเห็นป่ะพี่โหลดมาเก็บมาดู
จำงั้นเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
แล้วมันไม่ผิดกฎหมายพี่โหลดมา
เฮ้ยไม่ผิดกฎหมายหรอกแหม
เหรอไอ้เอ้าไอ้พวก MP3 M พง MP อะไรมันยังผิดกฎหมายเลยแล้วพี่โหลดมานี่ผิดกฎหมายเปล่าเนี่ยตำรวจจับปะเนี่ย
เดี๋ยวนี้นะครับในโลกออนไลน์เนี่ยก็มีอะไรให้เราดาวน์โหลดได้ฟรีๆกันเยอะมาก ซึ่งในโลกออฟไลน์เนี่ยถ้าเราอยากฟังเพลงอยากดูหนังพวกเนี้ยต้องเสียเงินซื้อนะครับ ก็เลยมีคำถามยอดฮิตอยู่คำถามหนึ่งว่าการไปดาวน์โหลดหนังดาวน์โหลดเพลงจากอินเทอร์เน็ตเอามาฟังฟรีๆเนี่ย ผิดกฎหมายลิขสิทธิ์หรือเปล่า ต้องบอกเลยนะครับว่าอันดับแรกเนี่ยคืองานพวกเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเพลงหนังเป็นอะไรก็ตามเนี่ยเป็นงานมีลิขสิทธิ์ทั้งหมด ทีนี้เราต้องดูก่อนว่าไอ้เว็บไซต์ที่เราไปดาวน์โหลดมานั้นมันเป็นเว็บอะไร ถ้าเกิดเป็นเว็บที่เจ้าของผลงานเขาทำขึ้นเอง เพื่ออยากเผยแพร่อยากส่งต่อผลงานของเขา การดาวน์โหลดอย่างนี้ก็ไม่ผิดนะครับ เพราะถือว่าเจ้าของอนุญาต เราได้รับอนุญาตแล้วเราก็โหลดได้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเว็บพวกผิดกฎหมายเว็บบิดหรือเว็บอะไรที่แอบไปเอามาโดยไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยต้องบอกเลยนะครับ ว่าเจ้าของเว็บเนี่ยที่ไปเปิดเว็บตัวเองให้ดาวน์โหลดได้เนี่ยมันถือเป็นการไปขัดการแสวงหาประโยชน์ที่เจ้าของผลงานเนี่ยเขาจะได้รับประโยชน์จากงานของเขา เพราะฉะนั้นเจ้าของเว็บผิดครับ แต่ว่าตัวเราเนี่ยซึ่งเป็นแค่ผู้ใช้เป็นคนธรรมดาที่เข้าไปเล่นอินเทอร์เน็ต ไปเจอแล้วก็ไปดาวน์โหลดมาฟังเนี่ย คือกรณีนี้ถ้าเราโหลดมาแล้วก็เก็บไว้ฟังเอง อาจจะเอาไว้ฟังเพลงก่อนนอน ไปฟังในรถ หรือเก็บเอาไว้ดูกันเอง อาจจะแบ่งให้คนในครอบครัวหรือเพื่อนสนิทดูได้ อย่างนี้เป็นกรณีที่ใช้เป็นการส่วนตัว เป็นข้อยกเว้นไม่ผิดไม่ถือเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ แต่อีกนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปดาวน์โหลดมาแล้ววันหนึ่งนึกอยากจะแชร์ต่อ เอาไปขายหรือเอาไปเผยแพร่ต่อสาธารณะ อย่างนี้เราก็จะเป็นการกระทำที่ขัดต่อประโยชน์ของเจ้าของลิขสิทธิ์เหมือนกัน อย่างนี้ผิดนะครับ
เห็นไหมได้ยินแล้วใช่ไหมแสดงว่ามันไม่ผิดยังไงเราก็ไม่ผิดกฎหมายเพราะว่าเราไม่ได้โหลดเอาไปเผยแพร่หรือว่าเอาไปขายซะหน่อย
โอเค
พี่อย่าโหลดเอามาไว้ดู คนเดียว
ดูคนเดียวไม่ได้พี่ดูกับผมนี่สองคนสองคน
โอเคโอเคได้มาดูต่อดูต่อเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปหาไอ้ที่แบบมันวบวบแวมแวมมั่งดีกว่า
กระดุม ไม่ติดแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่โอ้โห โอ้โห โอ้โหดูดิ
เฮ้ยเหมือนแฟนผมเลยนี่เหมือนแฟนผมเลยนี่
เหมือนตรงไหนอะ
นี่สีผมสีผมโอ้
โอ้โหไอเราก็นึกว่าเหมือนหน้าเหมือนตา
โห สีผมก็พอแล้ว
โอ้ย